จังหวัดเชียงรายเห็นชอบให้มีการดำเนินการศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาโมเดลในระดับอำเภอ อำเภอละ1แห่ง โดยให้พัฒนาการอำเภอจัดตั้งคณะกรรมการการคัดเลือก โดยมีท่านนายอำเภอเป็นประธานในการคัดเลือก ผลการคัดเลือกหมู่บ้านม่วงคำหมู่ที่ 7 ตำบลเกาะช้าง อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย เป็นศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาโมเดลในระดับอำเภอ โดยมีกิจกรรมในศูนย์เรียนรู้ดังนี้ 1. ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาโมเดล บ้านแสงตะวัน นางยมนภาเกเยน 2. ศูนย์เรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ นายธนดล มหาพรหม 3. ศูนย์เรียนรู้วิสาหกิจชุมชน ศูนย์สมุนไพรบำบัดบ้านม่วงคำ เฮือนพญาสปาพื้นบ้าน นางลัคนาเกเยน
30 30 30 10คือสูตรพลิกชีวิตของเกษตรกรไทย พี่น้องชาวนาชาวสวนชาวไร่ จำสูตรเด็ดนี้ไว้ ใช้สู่เส้นทางความยั่งยืน ประยุกต์หลักทฤษฎีใหม่ พ่อหลวง จัดที่ดินเป็นส่วนให้สมดุล พอเพียง ให้มีแหล่งน้ำมีสวนไรนา ในรูปแบบที่เรียกว่า โคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาเน้นดินน้ำเพื่อชีวิต สร้างคุณภาพชีวิต พิชิต ความยากจนทฤษฎีใหม่ พ่อหลวงเพื่อปวงชน น้อมนำมาใช้ไม่สับสน ในโคกหนองนาโมเดล ที่โคกปลูกไม้ห้าระดับ ไม้สูงไม้กลางสลับไม้ต่ำไม้เตี้ยไม้ใต้ดินแม้หนองน้ำยังเป็นที่ทำกินกุ้งหอยปูปลามีสิ้นมีพืชน้ำได้ชื่นใจ ทฤษฎีใหม่คือทางรอดของชีวิต ฟื้นฟูเศรษฐกิจ และสังคมขึ้นใหม่ สืบสานรักษาต่อยอด ศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาเน้นดินน้ำเพื่อชีวิต สร้างคุณภาพชีวิต พิชิต ความยากจนทฤษฎีใหม่ พ่อหลวงเพื่อปวงชน น้อมนำมาใช้ไม่สับสน ในโคกหนองนาโมเดล ที่โคกปลูกไม้ห้าระดับ ไม้สูงไม้กลางสลับไม้ต่ำไม้เตี้ยไม้ใต้ดินแม่หนองน้ำยังเป็นที่ทำกินกุ้งหอยปูปลามี